ท่วงท่าลีลารักตั้งครรภ์ระยะแรกไตรมาส หนึ่ง สอง สาม เนี่ย มันมีความแตกต่างกันไหมคะ หรือว่ามีอะไรที่ต้องระมัดระวังในขณะที่ท้องกำลังใหญ่ขึ้นทุกวัน ๆ ไหมคะ
ห้ามเป่าลมเข้าไปในในช่องคลอดผู้หญิง
อืม
ในไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยมดลูกยังไม่ลอยขึ้นพ้นอุ้งเชิงกรานนะคะ
อืม
ก็สรุปว่าสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ทุกท่วงที่ท่วงท่าแต่อย่ารุนแรง
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีคำแนะนำโหเป็นคำแนะนำที่เก่ามาก เป็นประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีมาแล้วก็คือห้ามเป่าลมเข้าไปในในช่องคลอดผู้หญิงเพราะมีรายงานว่านะคะ
อืม
เส้นเลือดนะคะ เอาลมเข้าไปข้างในก็มีการฉีกขาดเส้นเลือด
อ๋อ
และคุณผู้หญิงเสียชีวิตจากลมเข้านะคะ ลมเข้า
ค่ะ
เข้าเส้นเลือดนะคะ ก็คือเกิดลมอุดกั้น เกิดเกิดการอุดกั้นขึ้นมานะคะ นี่ก็เป็นนะคะ ลิ่มเลือดอุดกั้นหรือลมเข้าไปเนี่ยก็จะมีอันตราย นี่ก็สรุปว่าเป็นข้อห้ามนะคะ
อ๋อค่ะ
ฉะนั้น ไตรมาสที่หนึ่งนะคะ สามเดือนแรกก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ถ้าไม่มีข้อห้าม และก็เลือกท่วงท่าได้เกือบทุกทุกท่วงท่ายกเว้นที่รุนแรงมีเลือดออกการเป่าลมเข้าไปหรือจะเกิดอุบัติเหตุได้เช่นทำในที่ลื่นในอ่างน้ำนะคะ
เออ ค่ะๆ
หรือว่าท่าพิสดารเช่นห้อยหัวลงนะคะหรือว่ามีของแหลมคมของมีมีเซ็กทอยที่มีความแหลมมีความคมอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง
ๆ อือ ๆ ค่ะ
ไตรมาสที่สองเนี่ยเพราะว่าคุณผู้หญิงเนี่ยมีความต้องการทางเพศสูงขึ้น แล้วก็ถึงจุดสุดยอดได้รุนแรงขึ้น
อา
อาจจะเพราะว่าช่วงนี้นะคะ เลือดจะไปเลี้ยงช่องคลอดได้ดี แล้วก็พ้นช่วงที่จะแพ้ท้องแล้วนะคะ ดังนั้นไตรมาสที่สองก็ท้องยังไม่โตมากก็สามารถเลือกท่วงท่าแต่อย่าไปทับท้อง
อืม
นั่นก็คือฝ่ายชายต้องระมัดระวังอย่าไปทับท้องนะคะ
ค่ะ
ก็คือให้ฝ่ายหญิงอยู่ด้านบนน่าจะปลอดภัยกว่านะคะ หรือว่า
ค่ะ
ท่าด็อกกี้หรือว่าท่าตะแคงเข้าหากัน ส่วนไตรมาสที่สามนี้คุณผู้หญิงค่อนข้างเหนื่อยต้องดูด้วยนะคะ
อืม
เพราะต้องแบกท้องบางคนปวดหลังนะคะ
<chuckles> ค่ะๆ
ถ้าฝ่ายหญิงอยู่บนก็อาจจะไม่ถนัดนะคะ เพราะท้องก็จะโตละ ก็อาจจะฝ่ายชายอยู่ด้านบนอาจจะตะแคงเข้าหากันนะคะ เหมือนคนอ้วนก็คือใช้หมอนหนุน
อืม
หรือใช้ท่าด็อกกี้หรือหรือนอนตะแคงเข้าหากันนะคะ นี่ก็จะเป็นท่าที่แนะนำ
ค่ะ
ถ้าฝ่ายชายอยู่ด้านบนนี่ต้องหลบท้องให้ดีนะคะ อย่ากระแทกท้อง อาจจะต้องใช้มุมนะคะ
เออ
หรือใช้หมอนหนุนขึ้นช่วย ดังนั้นการท้องแต่ละไตรมาสก็ไม่มีข้อห้าม ถ้าไม่มีข้อห้ามสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ หนึ่ง ยินยอมพร้อมใจ สอง
ค่ะ
เลือกท่วงท่า สาม ไม่เกิดอันตราย เช่นฝ่ายชายมีเชื้อ หรือว่า
อืม
ท่วงท่าหรือท่าทางนะคะ เกิดอันตรายได้ เช่นไปมีเพศสัมพันธ์ อีกอันนึงคือมีเพศสัมพันธ์นอกบ้านนะคะ นี่ก็
อืม
ไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะอาจจะติดเชื้อ เออ มีเพศสัมพันธ์หาดทรายอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปกติก็คนท้องก็ไม่ควรจะไปมีเพศสัมพันธ์ที่ในที่สกปรกนะคะ เพราะอาจจะติดเชื้อแล้วก็ทำให้เกิดนะคะ ติดเชื้อเข้าไปในยังลูกได้นะคะ ก็คือเกิดน้ำคร่ำเดินติดเชื้อเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็การมีเพศสัมพันธ์ในน้ำก็ต้องระมัดระวังในคนท้องก็เช่นเดียวกันนะคะ
อืม
น้ำอาจจะไม่สะอาดในน้ำทะเลน้ำคลองนะคะ แม้แต่น้ำในสระ
ค่ะ
เอ่อ น้ำในสระหรือน้ำที่เราอาบน้ำ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนอกจากว่าจะลื่นล้มอาจจะมีน้ำเข้าไปข้างใน อันนี้ก็อาจเกิดอันตรายได้ค่ะ
รักคืออะไร